สมาคมหนองกี่พุทธสงเคราะห์เกาะ 12 หนองกี่ ขอเชิญทุกท่านร่วมงานเทศกาลถือศีลกินเจอำเภอหนองกี่ ประจำปี 2563 ณ โรงเจหนองกี่ สมาคมหนองกี่พุทธสงเคราะห์เชิญร่วมรับประทานอาหารเจได้ฟรีทุกวัน กลางคืนมีการเดินธูปเพื่อเสริมดวงเสริมบุญบารมี ชำระล้างกายใจให้บริสุทธิ์ และงดเว้นจากการบริโภคเนื้อสัตว์ ร่วมถือศีลกินเจ ระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 25 ตุลาคม 2563 นี้ ขอเชิญทุกท่านร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ร่วมถือศีลกินเจ ตลอดเทศกาลถือศีลกินเจประจำปีนี้ ร่วมรับประทานอาหารเจได้ฟรีทุกวัน ณ โรงเจ สมาคมหนองกี่พุทธสงเคราะห์เกาะ 12 อำเภอหนองกี่ ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์จำหน่ายน้ำสาหร่ายแดงทิปเปิลดีพรีเมียม ของบ่าวบุญมาพันดวง สาขาอำเภอหนองกี่ ตั้งอยู่ที่ข้างธนาคารกรุงไทยอำเภอหนองกี่ บุญบารมีก่อเกิดได้ด้วยตัวท่านเอง